ชาดกห้าร้อยชาติ อรรถกถา ทุทททชาดก ชาดกว่าด้วย คติของคนดีคนชั่ว สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ มาฟังร่วมกันนะคะว่า คติของคนดีกับคนชั่วแตกต่างกันอย่างไร ณ กรุงสาวัตถี ลูกรัก อีกสองวันข้างหน้า พ่อและกลุ่มพ่อค้ากำลังคิดว่าจะนิมนต์พระศาสดา และคณะพระภิกษุมาที่บ้าน อยากทำบุญถวายทานสักเจ็ดวัน ช่วยเตรียมของกับพ่อที่ได้ไหม ได้ขอรับ และพ่อมีอะไรอยากจะถวายไหม ผมจะได้ช่วยเตรียม คนเป็นพ่อครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก็เอ่ยกับลูกชายว่า พ่ออยากได้ของที่จำเป็นอย่างเช่นของแห้ง หรือของเครื่องห่ม หรือสบู่ ที่ท่านทั้งหลาย เมื่อรับถวายแล้วได้ใช้จริงๆ ถ้าอย่างนั้นผมลองไปปรึกษาเพื่อนก่อนว่าจะซื้ออะไรบ้าง ขอบใจลูกมาก จากนั้นบรรดาคณะพ่อค้าต่างช่วยกันจัดเตรียมบรรดาข้าวสาร ปลาอาหาร แล้วข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ก่อนใช้มือปาดเหงื่อที่ไหลลงมาจากขมับ ในที่สุดก็เสร็จสักที ผู้พ่อเดินตรงมาหาลูกชาย ก่อนใช้มือตบที่บ่าเบาๆ ขอบใจมาก พรุ่งนี้ตอนเช้าพ่อจะไปนิมนต์พระศาสดาและคณะมาที่บ้าน เช้าวันต่อมา พระพุทธเจ้าและคณะเสด็จมายังบ้าน ก่อนบรรดาพ่อค้าต่างพากันจัดเตรียมข้าวปลาอาหาร เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ ถวายคณะพระภิกษุสงฆ์ก่อนเอ่ย ข้าแต่พระองค์ ในการถวายทานครั้งนี้มีผู้ที่ถวายมาก และน้อยแตกต่างกันไป ขอให้คนที่ถวายน้อย ได้ผลบุญมากเท่าๆกันเถิด พระศาสดาตรัสว่า อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย พวกท่านถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์เป็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่ ในอดีตท่านทั้งหลายนั้นถวายทาน มอบให้อย่างนี้เช่นกัน จึงทรงนำเรื่องอดีตมาตรัสเล่า ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติ พระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิดในตระกูลพราหมณ์ ครั้นเมื่อเติบใหญ่จึงได้เข้าเรียนศาสตร์ทางด้านต่างๆ จนกระทั่งสำเร็จการศึกษา พระองค์ได้เห็นความทุกข์ของผู้คน จึงเกิดความคิดว่าอยากจะออกบวช จึงเข้าไปพูดคุยกับพ่อของตน ท่านพ่อ ว่าอย่างไร ทำไมวันนี้ถึงมาหา ดึกขนาดนี้ พอดีผมตัดสินใจว่าจะออกบวชเป็นฤาษี ผู้เป็นพ่อนิ่งไปชั่วครู่ก่อนเอ่ยถาม ลูกมั่นใจแล้วหรือ ครับ ถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่ลูกเลย พ่อเคารพการตัดสินใจของเจ้า จากนั้นพระโพธิสัตว์จึงได้ออกเดินทาง ตรงไปยังประเทศหิมวันตะ ก่อนที่จะเข้ารับการบวชเป็นฤาษี เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี พระโพธิสัตว์ที่ได้รับตำแหน่งหัวหน้ากลุ่ม เที่ยวออกเดินทางไปยังหมู่บ้านที่ชนบทตามเขตชายแดน เส้นทางนั้นยังเป็นดินสีน้ำตาลเข้ม หญ้าสีเขียวขึ้นเต็มสองข้างทาง สายลมโบกสะบัด ใบหญ้าพลิ้วไหวไปตามแรงลม พระอาทิตย์เคลื่อนคล้อยจากทิศตะวันออกจนกระทั่งไปถึงทิศตะวันตก ก่อนจะลับขอบฟ้าลง พระโพธิสัตว์กล่าว ตอนนี้ก็เย็นมากแล้ว พักตรงนี้ก่อน แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยเดินไปบิณฑบาตที่หมู่บ้าน เช้าวันต่อมา พระคุณเจ้าขอนิมนต์เจ้าค่ะ ชาวบ้านกล่าว ขณะที่มือตักข้าวใส่บาตร ท่านพักที่นี่กี่วันเจ้าคะ เราไม่ได้พักที่นี่หรอก คงออกเดินทางไปเรื่อยๆ จากนั้นคณะฤาษีออกเดินตามทางไปเมืองต่างๆ แวะบิณฑบาตตามหมู่บ้าน จนกระทั่งถึงเมืองพาราณสี พระคุณเจ้าขอรับ กระผมขอนิมนต์ไปพักที่อุทยานได้ไหม พระโพธิสัตว์หันมาทางต้นเสียง ก่อนจะพยักหน้าลงช้าๆ แล้วกล่าวว่า ได้สิ ณ อุทยานเมืองพาราณสี ภายในมีต้นไม้ใบหญ้าขึ้นอย่างอิสระ ต้นไม้ใหญ่เล็ก สลับกลับกันไปมา หรือเรียกได้ว่าป่าขนาดเล็กที่ขึ้นอยู่ในเมืองก็ว่าได้ เชิญคณะท่านพักที่นี่ได้เลยขอรับ พรุ่งนี้กระผมและลูกบ้านคนอื่น จะจัดเตรียมข้าวปลาอาหารมาถวายในวันรุ่งขึ้น ขอบใจท่านมาก เมื่อกล่าวจบ ทางผู้นำก็ขอตัวกลับไปยังเรือนของตน เช้าวันรุ่งขึ้น พระโพธิสัตว์ออกบิณฑบาตพร้อมกับคณะ ตามบ้านต่างๆ ชาวบ้านพากันถวายข้าวปลาอาหาร นิมนต์เจ้าค่ะ ดิฉันตั้งใจทำอาหารถวายพระคุณเจ้าเลยนะเจ้าค่ะ นานๆทีจะมีนักบวชมาแถวนี้ พรุ่งนี้ท่านพักอยู่แถวนี้ได้ไหมเจ้าคะ ดิฉันจะได้ทำอาหารถวายพระคุณเจ้าอีกครั้ง พระโพธิสัตว์นั้นพักอยู่ที่อุทยานเมืองพาราณสีตลอดฤดูฝน เมื่อฤดูผ่านพ้นไป จึงเดินทางกลับป่าหิมพานต์อีกครั้ง แม้นทำทานน้อย บุญที่ได้นั้นแปรผันตรงกับความเลื่อมใสศรัทธา ถ้าทำทานน้อย แต่มีจิตที่เลื่อมใสมาก ผลบุญนั้นก็จะมาก ในขณะเดียวกัน ทำมาก แต่มีจิตเลื่อมใสน้อย บุญนั้นก็ได้น้อยเช่นกัน พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดก หมู่ฤาษีในครั้งนั้น ได้เป็นพุทธบริษัทในครั้งนี้ ส่วนครูประจำคณะ คือพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตาม ชาดกห้าร้อยชาติ ในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ